ครับอันนี้บ่ายนี้นะครับ บริเวณที่ ปลูกต่อมาทางด้านหลังนี้นะครับ ที่เนื้อที่ออก มาประมาณ 48 ตารางวานะครับ ที่ปลูกลูกตาลเข้าไว้นะครับ ก็จะมีตาล ขึ้นมานี่นะครับ แต่อันนี้มันจะ แล้งแต่ไม่ตายนะครับนี่นะครับ ก็จะมีต้นตาลขึ้นมาเป็น แถว นี่นะครับ ตาลนะครับ ที่มาปลูกไว้เมื่อ รุ่นปีที่แล้วนี่นะครับ ก็จะเดินเลาะมี หลักเขตอยู่นะครับ มีหลักหมุดอยู่อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือคือ ที่ของสวนป่าทับทันนะครับ นี่นะครับ ก็เอาตาลมาฝังเข้าไว้นี่นะครับ ก็งอกขึ้นมา นี่นะครับ หลายสิบต้นนะครับ นี่นะครับ อยู่ด้านในนี้ ด้านนอกนี่ก็เนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่นะครับเพราะเราจะปลูกในพื้นที่ที่งอกออกมานะครับ เพราะว่าของเรามี หลักหมุด ไว้อย่างชัดเจนนะครับ นี่นะครับ แนวเชือกนี่นะครับ ถึงแนวหลักนี่นะครับ แนวหลักนี้กับหลักโน้นนะครับ ก็จะปลูกตาลเข้าไว้นี่นะครับ งอกขึ้นมาหลายสิบต้นเลยนะครับ เป็นดงตาลนะครับ